เอาวิ่งอ่ะ
โอ้พี่โอก็กัด
เอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่ง ไปวิ่งวิ่งวิ่งเร็วๆแม่หมาเฮ้ยบอกวันเอาจริงนะ ถ้าบอกวันเอาจริงแล้วจะบอก
โอ้เล่นแรง
โอ้ก็อย่าเล่นอะไรกับแม่จ๋าสิลูก โอ้ก็จะเอาจริงเลยเหรอโอ้ ไม่ได้วิ่งเล่นแบบนี้นานแล้วล่ะโอ้ก็จะวิ่งเล่นจริงๆแล้ว นะแม่วิ่งเร็วๆอุ้ยกอขา กอขา แม่จัดการแม่เร็ว นั่นแหละบอกว่า มาที่ละลูกมาเล่นกับพี่เร็วๆกับน้องเร็วๆมาออกมาไม่ร้องอยู่นั่นหรอกออกมาเร็วๆพี่ตังอยู่ใต้ท้องรถ เอาวิ่งสมัยละแม่
โอ้อยากกลับขา
โอ้ก็จะตะคุบไว้เฉยๆล่ะ เอาวิ่งเร็วๆวิ่ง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 ลัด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  แล้วจะหนีไปไหนล่ะ โอ้ก็จะสวบขาแม่ไว้เลยล่ะ
ไม่ออกแล้วโอ้มันกัด
พี่ตังออกมาแล้วอย่าทำให้พี่นะลูกนะ เอาเล่นด้วยกันลูกแม่นอย่าทำให้พี่นะแม่นแม่นไม่เอาเธอมาวิ่งกับอีแว่นก่อนนี่ รักกันนะลูก เล่นเล่นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันลูกแม่นอย่าทำให้พี่นะลูกนะ เอาแว่นแว่นวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆเร็วๆพี่ตังก็อยากเล่นด้วยนะเห็นไหมพี่อย่าทำให้พี่นะลูกนะ บอกว่า <laughs> วิ่ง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 แว่นอย่าทำให้พี่นะลูกนะ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเธอพาหมาวิ่งก่อนนั่น พาอีเวนเอาขับเกือบแล้วแล้วขับเกือบแล้วแล้ว ขับเกือบแล้วแล้วแล้ว เอาบอกวันไปไหนล่ะ มันไปไหนวะอ๋อแน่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  เฮ้ยเอารองเท้าไปคืนแม่เร็วเฮ้ยมันแกล้งคืนแล้วคันนี้มันแกล้งคืนแล้วเว้ย มันแกล้งคืนแล้วเว้ยเอา มันได้รองเท้าแล้วหนุน เอามันแกล้งแม่มัน อันแน่อันแน่อ่ะพี่แว่นพี่แว่นเล่นกับพี่ตังหน่อยลูก แว่นเล่นกับพี่ตังพี่ตังเล่นกับแม่แล้วพี่ตังอยู่ข้างหลังแม่แล้วโอ้โหมันไปแล้วมันไปโน่นแล้วมันไปโน่นแล้วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว เอา มันเอาเข้ากองไว้ เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งไล่แม่เร็วเร็ว เอาวิ่งไล่แม่เร็วเร็วเอาไปเร็วเร็วเอาวิ่งด้วยกันลูกเอาวิ่งด้วยกันเอา บอกว่า เอ้ยเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันเอาเล่นด้วยกันนะเออเล่นด้วยกันเอาวิ่งวิ่งวิ่งเร็วๆอ่ะพี่แว่นพี่ตังเล่นด้วยกันลูก อ่ะแม่วิ่งแล้วโอ้โอ้แม่วิ่งแล้วนู่น แม่วิ่งแล้วนี่นี่นี่แม่วิ่งแล้วเร็วๆอ่ะวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆอย่าเจ้าไปไกลมันเจ้าต้องเล่นนะอย่าทำให้พี่นะลูกนะ เล่นด้วยกันเร็ว โอ้เอารองเท้าแม่ไปเร็วๆเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งออกกำลังกายวิ่ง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 เอาก็วิ่งเหมือนกันนะ เอาแม่วิ่งมาทางหลังแล้วนะ นั่นแหละอะไรอะไรมาแกล้งโอ้ใช่ไหมล่ะแม่ล่ะ ไปวิ่ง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 เร็วๆแม่ก็วิ่งไม่ให้มันเห็นมีแว่นเลยแม่ต้องพาแว่นเล่นสิ <laughs> เออนั่นแหละเจ้าต้องพามันเล่น <coughs> ไปวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันนะ เอาวิ่งด้วยกันนะรักกันแว่นแว่นไม่ทำให้พี่นะลูก ตังสูแล้วท่านี้ตังสูมันยอมเลยเอาวิ่ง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 เร็วเร็ว อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเออวิ่งวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกัน เออเล่นด้วยกันนะรักกันนะคนหนึ่งเมื่อยแล้วเว้ย อีกคนหนึ่งเหนื่อยแล้วเว้ย โอ้ก็เหนื่อยที่สุดเลยล่ะแม่ล่ะโอ้เหนื่อยมากเลยโอ้
เหนื่อยแล้วเหรอ
เอาตังกับเมื่อยให้กันนะแว่นกับเมื่อยให้กันแว่นเดี๋ยวทำให้พี่นะลูก
เหนื่อยแล้ว
เอาแว่นวิ่งกับแม่แว่นวิ่งกับแม่เร็ว รักกันลูกรักกันนะอย่าทำให้พี่นะ รักกันนะ พี่แว่นรักกันนะอย่าไปจวบดากพี่นะลูกดากพี่เป็นแผลอ่ะวิ่งเร็วๆอุ้ยไม่ดิกวิ่งแล้วหนูวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่ดิกเออ อันไหนเอาจริงได้ดิกนั้น
โอ้ย เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ
ขนาดโอ้ก็ยังเหนื่อยพี่แว่นเดี๋ยวทำให้พี่นะลูกนะรักกันนะลูกนะ
เหนื่อยนะ
รักกันพี่ตังก็รักน้องนะลูกไม่ทำให้กันนะเอาหน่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 ะบอกอ้วนเอาละ
เหนื่อย
เอาเบิ้ง รักกัน รักกันตัว แม่ก็เหนื่อยแล้ว แม่หมดสภาพแล้วลูก โอ้ก็จะเล่นกับพี่ว่านสองคนก็ได้แหละ แม่เราไม่มีความพยายามวิ่งเลยล่ะ เอา <laughs> มันจะแกล้งเธออย่าทำให้พี่นะลูกนะ แว่นไม่ทำให้พี่ตังนะคะรักกันนะลูกนะ รักกันนะลูกนะ โอเคเบิ่งสายตามัน เบิ่งสายตามันสักกัน <laughs> อาตาเอ๋ อาตาเอ๋ เพื่อน วิ่งด้วยกันลูกวิ่ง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 แล้ว หนูแม่พาวิ่งอยู่นะออกกำลังกายหน่อยอ้วนตุ๊บตับหมดแล้ว อ้วนตุ๊บตับหมดแล้วโอ้ยโอ้ย อ้วนตุ๊บตับหมดแล้ว <laughs> เฮ็ดให้บาปให้อีหลา หน่อยหน่อยหน่อย
กินนมชมพูมาแล้วไปกินน้ำก่อน
ไปไปกินน้ำก่อนลูกไป ต่างคนต่างกินน้ำแยกแยะแยกย้ายเลยแยกย้ายมาสั่น แยกย้ายเร็วๆไป
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำกินน้ำนั่นน่ะน้องจะกินน้ำแล้วลูก น้องจะกินน้ำแล้วคร
ร้อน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 ั
บ
อ่ะ
ร้อนร้อนร้อนเป่าพัดลมเร็ว โอ้จะกินน้ำแล้วครับโอ้เอาลงไปทำไมล่ะครับลูกครับ ลูกขาเดียวไม่พอนะครับต้องเอาลงสองขานะครับถ้างั้นมันไม่อร่อยละ โอ้ยท่าทางเนาะกินน้ำก็ได้ <laughs> ไม่ทำให้พี่นะลูกนะรักกันนะ โอ้ยพี่แว่นก็รักพี่ตังอยู่นะ โอ้โหแม่เปิดให้สองเครื่องเลยเอ้าใครจะเอาตรงไหนก็เอาเร็วๆพี่ตังมาลูกมามาเล่นกับน้องเร็วๆ เห็นไหมน้องก็รักพี่อยู่แค่สายตาอ่านกินนิดหน่อย เรียกพี่ตังมาด้วยลูกไป เรียกพี่ตังมาเร็ว
มาตังมา
ตังมาลูกมามาเล่นกับน้องเร็ว